สวัสดีครับ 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 พบกับช่องทัพพู ชาแนล นะครับ ตอนนี้นะฮะ มีรถอะไรอยู่นะครับ ตูมตามงงนะ ว่าแกเขาทำอะไรเนาะ ตาเขาทำอะไรนะฮะ อืม
เข้าไปได้บ่เขาย่างเข้าไปได้บ่
อืม
ไปเพาะซื่อๆเนาะ
อืมนะครับ
อ๋อ
วันนี้วิธีการใส่มองนะตูมตาม ไม่เคยเห็นหรอ
โลกโลกโลกแล้วก็ขึ้นไปได้แห่เลย
อืม
โอ้มันจะเป็นเกาะเลยเนาะ
ก็ใส่ทีละหยุด ยาวๆมา
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
บ่ครับ เอาขี้ดินนะพวกนี้แหละไปถม
อ๋อ
อ๋อ
เออขี้ดินนี่กระทมที่เป็นสวนนี่ครับ
อืม
ที่สวนนี่บริซื้อรถบริซื้อดินจ้างรถได้เลย
อืม
ครับ
เอา เนี่ยดูเอาน้ำมันนี่แหละขึ้นไปได้หัน
อันในกระลังน่ะคืออหย่างนั้นน่ะในกระลังอ่ะกระสอบ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
อุปกรณ์ในการใส่ดักมองนี่ดักป่าได้นี่
อืม อืม
เออใส่มองได้นี่แต่ว่า
อืม
อันที่เราซักซักเสานี่ก็คืออหย่างก่อน
<laughs>
นี่รับมองครับ
อ๋อลักมองปักไว้
สักมอง
อันนี้อันแรกเสาแรก
เป็นจุด
อ่านี่เบิ่งไว้
เหลือกี่เสานะ
ซูมเข้าไป
ซูมซูมอืม
ไอ้ไอ้ไม้ไผ่ที่เราจับอยู่น่ะนะมันเป็นอหย่างวะ
อันนี้รับมองครับ
ลักมองเราปักลักมองไว้ก่อนมองยังไม่ได้ใส่
หลักมอง อืม อืม
อ่า
ว่าปักปักไล่แล้วก็มาใส่บานนี้แหละ
อ๋อ
ปักลักสะก้อนวิธีใส่มองน่ะ เราไม่ได้หนังเรือแล้วเราหนังยาง เห็นไหม
อืม
เรือมันแพง
<laughs> เรือมันแพง
เรือแพ
เรือ
เราก็เลยใส่ยางแทน
ถ้า ถึงเรือปฏิทินกับห้าหกพันหมดเลย
โอ้แพง
อืม อันนี้อันนี้เรือแบบประหยัดงบ
อืม
อันนี้หกร้อยบาท
หกร้อย
<laughs>
เจ็ดร้อยได้นี่
อืม
อืม
ยางเส้นนี้เจ็ดร้อย
น้ำลึกเลยสองเมตรได้ละวานะอืม
อืม
อย่าลงมานะ
นี่มัน
มีปิงบ่ตา
กระบุลึกไปไหนแล้วคุณ
มีปิงบ่อยู่นี่เนี่ย
ฮะ
มีปิงอยู่บ่เขาก็ว่าหนองหานมีปิงเขาว่า
โอ้ยเขาเจ้าเขาเจ้ามาหาลาบไปขายหมดแล้วครับ
โอ้
อืม
มันจนบ่มีแล้วเนาะตาเนาะ มีแต่ดอกจอกแหน่เนาะ
นั่นนะครับ
ก็แล้วปี
เกาะดอนสวรรค์นะฮะ
บ่แม่น
อะไรวะ
เกาะดอนดอนซาเอ
ฮะ
ดอนซาเอ
อันนี้ดอนสาวเอเนาะ
เออเพิ่งเพิ่งทำใหม่เพิ่งมาใหม่
มันคนละเกาะกัน อ๋อซึ่งมาใหม่นะฮะ
เออ บ่ฮู้ว่าเป็นเกาะได้ไงบ่ <laughs> ต้องถามตาผู้ผู้พื้นที่แล้วเป็นคนพื้นที่
อืม อืม ช่วงยามเย็นเนาะ ตรงนี้ก็หนองหานเหมือนกัน
น้องนี่ก็น้องหานแต่ว่าอันนี้น่ะ
อืม
มองเห็นตัวนั้นนะ ดอนดอนล้างตาตรงนั้น
อ่า ดอนวังปานะฮะ ตรงนั้นนะ
ดอนลังกา
ดอนลังกา
อยู่นี่มีจักดอนตา
ดอนลังกา ดอนน้องเอ นะฮะ ซึ่งเป็นทำใหม่
โอ้อันนี้บ่ดอนสวรรค์เลียวเห็นพร้อมบ่
ครับ
เกาะดอนสวรรค์อยู่นู่นนะ เอฟ ซี นะ
ต้นหมากดอนต้น
นะนะฮะต้นไม้เยอะๆนะฮะ เอฟ ซี
หกดอน
มีทั้งหมดหกดอนนะ
โอ้ยเขาอยากถ่ายภาพมุมสูงเบิ่งแน่เนาะ
อืม
อันนี้ดอนใหม่เนาะดอนสาวเอเนาะคือว่าคือตั้งชื่อว่าสาวเอ
อืม
มันเป็นโพนเก่า
คนเก่า
โอ้โพนเก่า
เออมันโพนเก่าเลยเวลาน้ำลงแล้วมันก็มีโพน
อืม
มีโพนน้ำขึ้นกระท่วมนิดหน่อย
เคยเคยมันมันย่างไปได้บ่ตาย่างทะลุไปหาได้บ่ โพนนี่เนี่ยที่เห็นเนี่ย ย่างทะลุไปได้อยู่บ่ย่างไปได้อยู่บ่
ได้แล้ว
ต้องนั่งเรือไปอย่างเดียว
ตุ่มตามก็พักเอา
น้ำเลิกไหล
โอ้
น้ำลึกน้ำลึกตุ่มตาม
อืม อันตามีมีเรือให้เช่าบ่ เนี่ยอยากไปเกาะดอนสาวเอนะอยากไปเบิ่ง
นี่ไงเรือใครนะ
นะไปหาเอาเรือเพิ่น
<laughs>
แม่นอยากได้เรือพายจังซี่แม่เนี่ยเช่าไป
ไปหาชุมชนไอ้ไอ้ ชุมชนนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่
นี่
ตั้งแต่ย่างไปนี่ย่างอ้อมหัวแล้วก็มีหัวเข้าไปนี่ในศาลางามๆนี่ล่ะ
มีเด็กๆมาปั่นจักรยานวิ่งเล่นนะฮะ
จ้างไปหันไปนี่
อืม
นี่เด็กน้อย
นี่แม่เนี่ยเรือใกล้ๆเนี่ยเจ้าของผู้ใดเนาะนี่น่ะขอเช่าเรือน้ำเพิ่นแล้วก็พายข้ามไปใกล้ๆมันยังบ่ไกล
อ่า อืม
เพิ่นอยู่ไกลอยู่สะพานคลองปุ่นเฮือลำนี้
โอ้
มีนั่นอยู่เด้ เพิ่นมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่หั่น
อยู่ในเรือนี่นะ
แกก็จะปักสามหนึ่งหลักสองหลักสามหลักนะฮะ
เวลาแบบให้สิให้เพิ่นข้ามพาไปนี่
อืม
ใกล้ๆ มีเบอร์โทรอยู่เบอร์โทรเพิ่นอยู่ในเรือ ถ้าอยากให้เพิ่นพาไปเกาะดอนซาวเอ แต่บ่มีไผฮู้จักเนาะประวัติเกาะดอนซาวเอคือหยังเนาะ
อ่า
ฮู้จักแต่อันเกาะดอนสวรรค์
จุดไว้
นี่นี่นี่
อะไร
เกาะนี่ยังบ่เคยมีคนไปเฮาเฮาต้องไปสำรวจเป็นเจ้าแรก
เหรอ เจ้าแรกเลย
แม่นเฮาต้องไปเบิ่งว่า ดอนนี่น่ะมันมีอีหยังมันอาจจะมีโพนเห็นเขาบอกว่ามันเป็นโพนเฮาก็ต้องไปเบิ่งว่าโพนเสาเอเนี่ยมันเป็นจังไดบ่ฮู้จักคือกัน
กล้า กล้าเดี๋ยว เหรอ โอ้โห
มีอยู่หกโพนเด้
ไม่มีใครขึ้นไปก่อนเลยใช่ไหม
อัน ยังบ่มีใครไป
เกิดมีงูเลี้ยวเขี้ยวขอเกิดมีอะไรเกิดมันลกอย่างเงี้ยนะ
เอามันก็รกอยู่แล้วเนาะเข้าป่าเนาะดอนนี่นี่ดอนเด้
อืม อืม
มันเป็นป่าอยู่แล้ว
เกิดมีหนองน้ำลงซุบลงไปเออ
บ่มีหยังดอก
เออ รู้ได้ยังไง
ถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนไปประมาณ
เออ
หนึ่งร้อยปีก่อนเนาะตาเนาะมันข้ามไปได้เนาะตาเนาะ ร้อยปีก่อนเห็นเขาเจ้าเว้าอ่ะ น้ำบ่ได้ท่วมเด้
นะ
ร้อยปีก่อน
ร้อยปีก่อน
แม่นฮอดอยู่บ่วะ <laughs> ประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละ
อ๋อ โอ้หมายเลขโทรศัพท์อ่า
มันมีเบอร์ว่าตา ตาแล้วเออไปเบิ่งหมายเลขเจ้าของเรือใครอยากเช่าเรือปกติเขาเช่าเรือลำเท่าไหร่เขาเช่า
อืม อืม
เขาเช่านะ
สามสามสี่ห้าร้อย
สามที่ห้าร้อย
อืม
เช่าได้เบิดมือบ่
นั่นก็สามร้อย
เบิดมือบ่ตา
มันเรื่องมือแล้ว แต่ที่ตกลงกัน
นี่นะฮะ
บอกแล้วเดี๋ยวสิตกลง
เอาเอาน้ำมันเศษน้ำ
มันอีหยังนี่
เขาเอาเขาเอา
ผักตบ
เอาขึ้นไป
อันนี้คือซากผักตบ
ครับ
อันนี้ซากผักตบเนาะ
โอ้แสดงว่ามองขยี้มันเป็นน้ำเลย
ครับเป็นน้ำแล้ว
มันเป็นน้ำไหมอย่าอย่างเข้ามาเด้อ
อืม
เบิ่ง หอยเซอรี่
อืม
บักใหญ่
ลูกใหญ่
โอ้ย
มันผสมหอยปังนั่นแหละหอยพื้นเพมันคือเรื่องหอยปัง
หอยปังบ่ตา มันกินได้บ่
ได้
มันบ่เป็นหยังบ่
ก้อยกินเนาะ
กูล่ะ
เออ
บ่มีคนกินแม่
เออ
ป๊าดโถไปจะเอาไปกินนะ
ตายหมดแล้วมั้งเนี่ยนะ
มันตายแล้ว มันมากับผักตบตะวาหลายๆ มันคือดินดูดดิ <laughs> อย่างมันนี่คือดินดูดดิ
เออมันมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำ
ตั้งแต่ตาเบือ
เอาเลยเอาจดจดไป
เอาจดเอาแม่เบือเอา
ตุ้มตามมาจดนะ
ศูนย์อะไรคุณตา
เก้าศูนย์แปดเก้า
ฮะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
ศูนย์แปดเก้าเอาอะไรตา
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ฮะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดอ่าฮะ
โอเคทวนสิ
ทวน
ส่วนนะถ่ายวิดีโอไว้อยู่
เฮ้ยตา
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งวิดีโอย้อนหลัง
โอเคแล้วแต่
เดี๋ยวเบิ่งวิดีโอย้อนหลังเพราะบันทึกวิดีโอไว้อยู่
อืม อืม
ขอบคุณตาหลายๆครับคุณตามีชื่อว่ายังไง
โอเค
สนานคมสาขา
อะไรนะ
คุณตาท่านั้น
ครับ
อ่า
เป็นคนสกลนคร
ครับโดยตรงเลย
อ่าน
อืม
ห้วยให้คุณตานี่แหละพาเป็นไก่นำเที่ยวก็ได้
เออบ่ยากบ่ยาก
ท่านคุณตาว่าบ่ยากที่ที่เจอคุณตาได้ยังไงล่ะบัดนี้รอบหน้า
อืม
ประมาณนี้แหละคุณมือเนี่ย
มากูมือ
อืม
ครับ
ตอนจักโมง
ตอน เช้ากับตอนเย็น
ตอนเช้ากับตอนเย็นคุณตาท่านั้นสิมาเจอคุณตาท่านั้นอยู่นี้มองที่เฮาอยู่นี่น่ะเป็นอัน
ตอนเช้าเย็นเย็นนะ อืม
ข้างพิพิธภัณฑ์ภูพาน
อืม อ่าฮะ
เข้ามาทางสวนสาธารณะ
อืม
เข้ามาปุ๊บสิเห็นว่าซุ่มซุ่มมันไม่ไผ่เด้อ
อ่า
ซุ่มไม่ไผ่ปุ๊บขับรถเข้ามาจักหน่อย แล้วสิเห็น ท่าเรือท่าน้ำตรงนี้นี่ข้างข้างลงเนี่ย
อืม อืม
ส่วนมากมันจะมีดอกจอกแหน่หลายหลายเลย
อืม
พักเออโมเมนต์ดอกจอกแหน่พักตบ
ผักตบชวา
ซากผักตบ ก็สิเห็นเรือ
อืม
อืม ก็สิไปลองเบิ่งเนาะ
เกาะสาวเอนะฮะ
เกาะดอนซาวเอ
เกาะดอนสาวเอนะครับผม
เบิ่งหอยเบิ่งซากหอย
อ่า
เสียดายเนาะ กินได้เด้นี่
กินได้เนาะ
หอยเอ๊ะหลายแห้งหลายแห้ง
อ๋อ โอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับก็ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ก็อยู่ ริมหนองหานนะครับเนาะ
ติดตามช่องเทวดาพาโลได้เด้อ
อ่า
ผู้ใดอยากเบิ่งดวงเบิ่งดวงกันมาพี่
อ่า
ที่นี่รับจ้างเป็นหมอดู
โอเค <laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับอยู่ใกล้ ผลิตภัณฑ์ภูพานเนาะ ผลิตภัณฑ์ภูพานนะ ขอบคุณครับผม